Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hi guys, you are watching Learn Thai Happily with me ครูสตัง This video you are going to learn Thai from this news. นกบินเหมือนเมฆ นกบินเหมือนเมฆ นกบิน means birds fly. เหมือนเมฆ means like a cloud. สิ่งนี้เกิดขึ้นในอิสราเอล สิ่งนี้เกิดขึ้น means this happens. ในอิสราเอล means in Israel. นกกิ้งโครงอาศัยอยู่ที่นั่น นกกิ้งโครง means starlings. อาศัยอยู่ที่นั่น means live there. หลายคนถ่ายวิดีโอพวกมัน หลายคน means someone. ถ่ายวิดีโอพวกมัน means films a lot of them. ด้วยกล้องถ่ายรูป ด้วย means with กล้องถ่ายรูป means a camera. นกกิ้งโครงจำนวนมากบินอยู่บนท้องฟ้า นกกิ้งโครงจำนวนมาก means many starlings. บินอยู่บนท้องฟ้า means fly in the sky. พวกมันบินไปด้วยกัน พวกมันบิน means they fly. ไปด้วยกัน means together. พวกมันดูเหมือนก้อนเมฆสีดำขนาดใหญ่ พวกมันดูเหมือน means they look like ก้อนเมฆสีดำขนาดใหญ่ means a big black cloud. สิ่งนี้พิเศษมาก สิ่งนี้ means this is พิเศษมาก means very special. พวกมันทำอย่างนี้เพื่อหาอาหาร พวกมันทำอย่างนี้ means they do this เพื่อหาอาหาร means to get food. พวกมันทำอย่างนี้เพื่อความปลอดภัยเช่นกัน พวกมันทำอย่างนี้ means they do this เพื่อความปลอดภัย means to be safe เช่นกัน means also. นกพันธุ์อื่นๆไม่สามารถกินพวกมันได้ นกพันธุ์อื่นๆ means other birds ไม่สามารถกิน something ได้ means cannot eat พวกมัน means them. เมื่อพวกมันทำอย่างนี้ เมื่อพวกมัน means when they ทำอย่างนี้ means do this. Let's read the news together. สิ่งนี้เกิดขึ้นในอิสราเอล นกกิ้งโครงอาศัยอยู่ที่นั่น สิ่งนี้เกิดขึ้นในอิสราเอล นกกิ้งโครงอาศัยอยู่ที่นั่น หลายคนถ่ายวิดีโอพวกมันด้วยกล้องถ่ายรูป หลายคนถ่ายวิดีโอพวกมันด้วยกล้องถ่ายรูป นกกิ้งโครงจำนวนมากบินอยู่บนท้องฟ้า พวกมันบินไปด้วยกัน นกกิ้งโครงจำนวนมากบินอยู่บนท้องฟ้า พวกมันบินไปด้วยกัน พวกมันดูเหมือนก้อนเมฆสีดำขนาดใหญ่ สิ่งนี้พิเศษมาก พวกมันดูเหมือนก้อนเมฆสีดำขนาดใหญ่ สิ่งนี้พิเศษมาก พวกมันทำอย่างนี้เพื่อหาอาหาร พวกมันทำอย่างนี้เพื่อความปลอดภัยเช่นกัน พวกมันทำอย่างนี้เพื่อหาอาหาร พวกมันทำอย่างนี้เพื่อความปลอดภัยเช่นกัน นกพันธุ์อื่นๆไม่สามารถกินพวกมันได้ เมื่อพวกมันทำอย่างนี้ นกพันธุ์อื่นๆไม่สามารถกินพวกมันได้ เมื่อพวกมันทำอย่างนี้ Good job! You learn Thai from this news very well. If you have any question about this news, you can leave your question in the comment. I will answer you and give you more example or more answers to make you understand more. Or if you would like to learn Thai from news with me almost every day, you can subscribe my channel Learn Thai Happily with me, ครูสตัง I will post a video about learning Thai from news from Monday to Friday to make sure that you can learn Thai from news with me 5 days a week. Thank you so much for watching me and learning Thai with me, and see you in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.